อุ้ย พี่น้องครับ พี่ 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 อู้ เด็ด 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 แม่นหยังครับนี่ ไข่มดแดงบ่
เอาบ่
อุ้ย ระวังมันกัดมือดิ อุ้ย อุ้ย เบิ่งนี่พี่น้อง มาเบิ่งหน้าแม่ค้านี่ เราดีใจเราได้ขาย บ้า ทำไมค้ามางามแท้มื้อนี้ ของกินของอยากครับ ในช่วงก่อนสิปีใหม่ คนก็สิออกมาหลวงหลายครับ รวมไปถึงผู้สาวจากเมืองกรุงเทพนะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นคนอยู่บ้านใด
บ้านกลางจ้ะ
สาวบ้านกลางนี่บ่ ยังเว้าได้อยู่บ่ภาษาบ้านกลาง
ได้
ได้ จ้า โอ้ แม่ค้าเฮ็ดได้ยังมาหอยใหญ่แท้ ฮะ พี่น้อง
หอยใหญ่ๆ ทางนี้
บอส มีแต่ผู้ใหญ่ๆ สุดๆ ฮะ ขอนำเสนอนะครับ ถ้าเราจะซื้อหนู กรุณาเลือกหนูหำ นี่ครับ หำของมัน อ้วนต้นอยู่นี่นะครับ เหมือนหำลุงปีเตอร์นี่แหละ <laughs> ครับพี่น้อง ใครอยากได้นางเค็มไปนอนดูเย็นนี้ มีใครอยากได้บ่ครับนี่ แจกครับ แจก แจกไม้อ่อยไฟพี่น้อง เอาไปจี่หนัง จบไปแล้ว <laughs>
ผมเนี่ยจ้า
เอาไปอ่อยไฟ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
โอ้โห โอ้โห นี่ยังว่านี่ สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงว่าจะใจมาแล้วครับ ลุงปีเตอร์ หนุ่มนานครพนมครับ รายการ lohsohzap ครับ พาพี่น้องมาเลาะตลาดตะลีครับ อยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านนาด บ้านกลางนี่แหละครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเฮา ของกินของอยากครับ ในช่วงก่อนสิปีใหม่ คนก็สิออกมาหลวงหลายครับ รวมไปถึงผู้สาวจากเมืองกรุงเทพนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตะนานนานตะนานนาน เป็นมาจากกรุงเทพเหรอ
จ้ะ มาจากชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
เป็นคนอยู่บ้านใด
อยู่บ้านกลางจ้ะ
สาวบ้านกลางนี่บ่
ค่ะ
ยังเว้าได้อยู่บ่ภาษาบ้านกลาง
ได้
ได้
จ้า
โอ้ คือคนไทยบ้านกลางนี่สิมีเอกลักษณ์ในเรื่องของภาษา สำเนียงการเว้าสิบ่ค่อยคือคนในเมืองปานใด
จ้ะ
สิมีเอกลักษณ์ของเพิ่น
จ้ะ
ไปอยู่ชลบุรีนี่ไปเฮ็ดอีหยังจ๊ะ
ไปเฮ็ดงานโรงงานจ้ะ
เฮ็ดงานโรงงาน
จ้ะ
อันนี้น้องชื่อว่าจังใด
ส้มโอจ้ะ
น้องส้มโอ
จ้ะ
ไปเฮ็ดอยู่ชลบุรีจักปีแล้ว
4-5 ปีจ้ะ
4-5 ปีแล้ว
จ้ะ
กลับมาบ่อยบ่ประมาณ
กลับมาปีละครั้งจ้ะ
ปีละครั้ง
จ้ะ
มีแฟนเหรอบ่
ไม่มีจ้ะ
สาวโสด
จ้า
ว้าย ส้มโอมากับไผ
มากับแม่จ้ะ
คุณแม่ อย่าพาไป สวัสดีครับผม โอ้ แม่เราไปก่อนนะเลย น้องส้มโอสิกลับกรุงเทพมื้อใด
กลับวันที่ 4 จ้ะ
วันที่ 4 แสดงว่ามาเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อแล้วก็
จ้ะ
เที่ยวงานปีใหม่ซะก่อน จังสิกลับ
จ้ะ
มีโอกาสสิได้พบพ้อน้องส้มโออยู่ไสอีกเนาะ
อยู่ชลบุรีจ้ะ
ไปหาชลบุรีเลยวะ
ได้จ้ะ
โอ้ อยู่โรงงานในชลบุรี เดี๋ยวเฮาไปซอกหาน้องส้มโอครับ อยู่ในโรงงานอยู่ชลบุรีครับ ไปหาทุกโรงงานเลย เพราะเฮาสิบ่ถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่โรงงานใด ดีบ่ครับพี่น้อง ถ้าดีคอมเมนต์มาครับ หรืออยากสิฮู้ว่าน้องส้มโอมีเฟซบุ๊กบ่ คอมเมนต์มากันแล้วกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สวัสดีจ้า
เจ้าไทย
น้องส้มโอ สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
มาเดินใส่ครับไอ้
ผมมาจากไอ้ระยองครับ
ระยอง
อินนาคุ้นๆนี่เจ้าเป็นผู้ใดเนาะ
ผู้ใดเนาะ
เจ้าไทยเป็น
คือมารอแมน
ลงเฟซบ่ ข่อยว่ามันข่อยติดตามเจ้าอยู่เด้นี่
นี่ใครว่าใครติดตามเราอยู่อุ้ยเว้ยเว้ย
คล้ายๆ
สัตว์ประหลาดกัด เฮ้คล้ายๆไผเอาลองขึ้นสะก่อนเด้อ
คิดบ่ออก
ขึ้นห้องแล้วจังห้องใส่ข่อยไม่เด้อ
แม่นแต่ว่าเสียงร้องแบบนี้เสียงเว้าแบบนี้ข่อยว่าข่อยติดตามเจ้าอยู่
ข่อยสิย่างไปก่อน อุ้ยจับมือพี่น้องจับมือจับมือโอ้ย ขอบคุณหลายๆครับไอ้
คือ ผมติดตามเจ้าคือกันน่ะ
ติดตามเจ้าคือกันว่าซั่น KFC ลุงปีเตอร์
FC
FC ลุงปีเตอร์
ลุงปีเตอร์
โอ้ยเพื่อจะขึ้นเนาะ
บอน
สวัสดีครับ
เวลาเปิดว่างๆก็เปิดเบิ้งเล่นกันเนาะ
เปิดยังนี่เปิดหม้อบ่หรือเปิดยังนี่
บ่โอ้ยเปิดไอ้โทรศัพท์เบิ้งกันเวลานั่นนะ
โทรศัพท์โอ้ย ใครเนี่ยอยู่
เนี่ยเห็นไหม
เออ
มาเจอแล้วเห็นไหมเจอ
เจอตัวจริงพี่น้อง
เนี่ย
FC ขอบคุณอะไรขอบคุณอะไร
ฮัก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 คือกัน
หัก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 โอ้ยหุ่นน่ะจะเป็นอย่าง
เบิ้ง เนี่ย เบิ้งประจำแล้วก็มาเจอจ้ะ
เบิ่งประจำเลยแต่ทางหลังก็เบิ่งประจำมึงด้วยนะ
ออนซ้อนออนซ้อน
มาแต่ไสครับเนี่ยมาแต่ไสมาแต่ไส
มาจากสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
กระเบิ้งน้ำเจ้านี่แหละข่อยถึงได้มาเนี่ย
พระเจ้าสมุทรปราการ
บาดได้ยังละบัดนี้
ค่อยมาตะระยองพุ่น
อันนี้ระยองนี่สมุทรปราการ
ยัง ค่ะ
ปัดทั่วปัดทั่วมื้อนี้
ข่อยเบิ้งน้ำเจ้าข่อยถึงอยากมาข่อยเบิ้งแต่ว่า
คอยติดตาม
โอ้ยยังขักอยู่นี่เดี๋ยวนี้นะ
คัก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  โอ้เจ้ารอเนาะ
อ่อนซ้อนอ่อน
โตจริง
เจ้ารอเนาะอาจารย์นะ
ซ้อนมา
โตจริงรออยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมตามนั้นนะครับ
มาพี่น้องมื้อนี้ดีใจครับได้มาเห็น FC นะเดินมาแต่พุ่น ให้ซอยดึงอยู่บ่ครับกางเกงเนี่ยครับผม มันสิรุดเลยครับให้ซอยดึงอยู่บ่
อันว่าสิซื้ออันนั้น เมียบ่ได้ใส่เข็มขัดให้มื้อเช้านี่
บ่โอ้ย
ผมอยู่
มาพี่น้องหมุนมาสักก่อนครับหมุนมาหมุนมา หมุนไปหา เครื่องหาของหาแนวอยู่แนวกินพุ่นย่างไก่บอเบนมาแล้ว
นี่ FC ตัวน้อย
FC ตัวน้อยครับ
ให้ไหม FC ตัวน้อย
เฮ้ย
ลูกไส้ลาลูกไส้ลา
FC ตัวลูกไส้ล่ะ
ครับ
<laughs>
ตัวจริงก็ลอยดีว่ะ
ตัวจริงเรารออยู่ดีว่าสันโอ้ยสร้างว่าใช่เนาะ อุ้ยพี่น้องครับพี่ อู้เด็ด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  ไม่หยังครับนี่ ไข่มดแดงบ่
เอาบ่
อุ้ยระวังมันกัดมือดิอุ้ยอุ้ย อุ้ย มกอะไร
ละซาว
มกละซาว
โดยสามกอง50
มกละซาวสองกอง50ไข่มดแดงเฮิมเฮิม เอาบ่อยู่วะเอาขายดีอยู่บ่มื้อนี้
ขายดีอยู่
ขายดีอยู่ เบิ่งนี่พี่น้องมาเบิ่งหน้าแม่ค้าเนี่ย เราดีใจเราได้ขาย บ้าทำไมข้างมางามแท้มื้อนี้ ฮะ เจ้ากินมดแดงนี่วะ เจ้ากินมดแดงมาบ่
กินหมูแดง
กินมดแดงมา <laughs> มาแต่ใส่เนาะคือยิ้มงามแท้
จ้ามาแต่ ฝั่งลาว
หน้าท่อนบะโอ้พี่น้องไทยบ้านหน้าท่อนได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหาซื้อแนวอยู่แนวกินนี่ครับนี่ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเข้ามาย่างเบิ่ง แนวอยู่แนวกินนี่พี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้องครับ อันนี้มดแดงครับพี่น้องครับนี่ อันนี้มดแดง เฮิม มดแดงเฮิม มดแดงเฮิมพี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้อง มื้อนี้เป็นหยังคือมีแต่มดแดงแท้มื้อนี้ฮะ ฮะ คือมีแต่มดแดงแท้สับลาบอยู่แท้
ออกจากป่ามา
โอ้พี่น้องกำลังเลือกกับปูแดงนี่กำลังเลือกกับปูแดงพี่น้องนี่ แม่นอยู่ไหมกับปูแดงอยู่บ่บ่แม่นเนาะ อุ้ยมดกัดมดกัด อุ้ย มด ปาดบักกอลัด ไม่หยังแดงๆนี่นะ น้องเมีย <laughs> อิ้ว คักขนาดครับพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินอาหาร ลาวๆครับความมาแต่น้ำของ เอามาขายให้พี่ให้น้องนะ ปลาดุกเต้นบกๆเบกๆเอาหอด แนว อันแนวอันเพิ่นจะมาคั่วปลานะพี่น้องนี่ แนวคั่วปลาเพิ่น ปลาดุกครับพี่น้อง เต็มกระตายังเป็นๆอยู่เลยครับปลาดุกนี่โอ้โห โอ้โหนะปลาดุกเรายังเป็นๆอยู่ ปลาข้อน้อย นี่พี่น้องปลาข้อนี่ ยังเป็นๆอยู่เลยปลาข้อนี่สุดยอดเด็ด
มันบ่แม่น
ปลาโถ อันนี้เกือบครับพี่น้องครับ
จ้ารองเท้าเย็บจ้าใส่
รองเท้าเย็บ ใส่ทนครับ
ดีงาน
ว่าไงว่าพี่น้องเขาเวลาเดินทางมาตลาดนะครับก็สิได้ทั้งอยู่แนวกินของไส้ของสอยเสื้อผ้าหน้าแพร นะครับ มึงดูนี่ อู้ ปะโถปะโถ แม่ค้าเฮ็ดได้ยังมาหอยใหญ่แท้ ฮะ พี่น้อง
แต่หอยใหญ่ๆทางนี้
บอสมีแต่ผู้ใหญ่ๆสุดๆฮะ แม่ค้าหอยใหญ่ แม่ค้าหอยสวดบักใหญ่เนาะพูดน่ะเบิ่งทีละ
แมงนางงามก็ยังใหญ่
พูดโด แมงนางงามกันนั่งบักใหญ่หนึ่งว่าซั่นพูดน่ะปัดโทปัดโท ขายได้ได้ถ้วยเดียวจังซี่
50
50อันนี้ดิ
30
30นั่นดิ
50
50ครับพี่น้อง หำก็เอามาขายเนาะครับเนาะนี่ เออผำผำผำเอาไปแกงผำบ่ได้กินเหิงเลยเด้แกงผำแกงแบบใดอธิบายได้อยู่บ่
แกงบ่เป็นเอาบ่เคยกินจักเทื่อ
เจ้าก็บ่เคยกินบ่
แกงบ่เป็น
เจ้าเอามาขายฮะเด้
ของเพิ่นได้
โอ้บ่ของเจ้าบ่
บ่แม่นนี่เด้ของข่อยนี่เด้
อ้อมคืออ้อมขี้เหล็กนี่นี่ของเพิ่น
ของข่อยแหละ
พี่น้องนี่กระปูครับเป็นมัดเป็นมัดอยู่กระปูแน่หมักหอยขัวนะครับหอยขัวนี่นี่
แม่นแหละ
ขี้ดินก็ยังโอบอยู่ต้องเอาเมื่อต้องเอาไปแช่ซะก่อนเนาะแม่นบ่
แม่นแหละ
เอาไปล้างซะก่อน
ล้างน้ำแช่แล้วก็จะแช่ไว้ก่อน
โอ้
10-20 นาทีจะเอาไปล้าง
ต้องเอาไปล้างอีกแช่ไว้ซะก่อนแล้วก็ล้างแบบนี้มันก็ออกมาเป็นแบบนี้บ่
บ่อันคนละแนวนี่โซนอันนี้เฮาครัว
โอ้อันนี้ซ่อนเอา
แม่นแหละ
อันนี้คั่วเอาโอ้หมดอีกยังบ่ไปบ่มาอยู่มาพี่น้องตามมาครับหอยมี2ชนิด3ชนิดครับหอยซ่อนหอยขัวอันนี้ก็ขัวคือกันแต่ว่าเป็นหอยบักอีโป้บ่ทางนี้มดแดงครับพี่น้องไข่มดแดงเหิมไข่มดแดงเหิมก็มีเนาะคักคักคักพูดแม่ค้าขายน่องขายสิ้นขายหนังลงมาย่างเลาะอะไรมานี่ฮะบ่หาเลาะเบิ่งของมาตามมาพี่น้องตามมาย่างเรื่อยๆตามหลังกันไปนี่ละโอ้ยส่องเบิ่งทางไปก่อนพี่น้องเลย <laughs> คนหลายครับคนหลายการจราจรเริ่มตะลิดคัดล่ะ
กินได้เลยส้มแล้ว
น้องคุ้ยครับอันนี้น้องคุ้ยเด้ออันนี้น้องคุ้ยคักๆเลยนี่
ซีมโลดค่ะ
มักกะสามักกะแสน้องคุ้ยเรานี่คัก
ได้แล้ว
ของเรานี่คักก็มูอยู่ในนี่ฮะไม่ต้องห่วงหอยเรากันหอยบักใหญ่ๆ
งามขายเนาะ
คนกับคนงามขายหอยกับหอยใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งสวดหอยเรา
แล้วบาท
<laughs> คักเด้อ
มีแต่แนวคักๆชมหมูลาด
ส้มหมูป่า นะครับ ส้มหมูลาดบ่นี่
หมูบ้านเป็นหมูป่าบริตัวได้
บูยปลาคอไปมื้อนี้มันคือบ่เต้นเหรอว้ายว้ายว้ายมันเต้นไม่ค่อยโอ้ยทำไมมันสิมากัดข่อยเนาะ <laughs>
โตใหญ่กว่าปลา
ย่านเหรอเนาะอันว่าก็ได้อันไหนมันสิกัดได้ข่อยย่านตัว <laughs> ทางพี่บัดปลาน้อยพี่น้องปลาโจกปลาโจกบ่แม่หัวไหนแม่เฮากันเลย <laughs> ไหนแม่ อันนี้ไม่ยังอันนี้
ผักสะแงง
อันนี้ โอ้ผักสะแยงบ่นี่
อันนั้นผัก
โอ้หอม
ผักอย่างเงี้ยเล็กนี่มาละ 5 บาทจ้า
โอ้หอมขนาด หอมขนาดเลยครับผักสะแงงผักสะแงงลาวเฮา
ก็50 บาทจ้า
เขียดโม่
จ้า
เขียดเขียดโม่เขียดโม่พี่น้อง
เดียวนั่นแหละ
คักขนาด โอ้คนหลายอีหลีมื้อนี้
เขียดกี่คุย
เออเออเออ
กี่คุยทั้งกี่โม
เออ ก็โพดสะดอกเนาะ <laughs> มาพี่น้องงวนมา พี่ โอ้ย เราคือสิบ่หนาวดอกเนาะเราห่อเราหิ้งเรา ใส่ผู้เดียวคักอีหลีเราใส่อิงติ้งเลย มีหอมหัวใหญ่หอมหัวแดงกระเทียมเป็นหัวกระเทียมเป็นกีบเนาะแม่เนาะ โอ้ ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่มักกระเทียมเว้ย
เออ5 โล
ผักกระเทียม
5 โล6 โลแล้วเอา6 โลเลย
อันนั้นผู้สาวส่งเปียกพี่น้องเอ้ย
โอ้
แม่เห็นอยู่ว่าผู้สาวส่งเปียก
สาวทรงเปียก
<laughs> สาวส่งเปียก อันนี้ผู้สาวแก้มแดง บักพริกหวาน มีร้านเดียวเด้อบักพริกหวานซิมได้เด้อเรา <laughs> ของเรานี่ซิมได้ <laughs> มาพี่น้องย่างมาทางพี่ เบิ่งอาหาร แปลกๆ นี่ครับ จุดผ่อนปรนการค้าครับพี่น้องครับว่าง่ายๆว่าตลาดนัดไทยลาวนี่นะครับ เพิ่นก็สิอนุญาตให้พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนี่คือเราผ่อนปรน ให้พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับเอาอาหารการกินนะครับที่มาจากเมืองลาวข่วมมาขายอยู่เมืองไทยได้ นะครับ หนังเค็มถ้าเราไปซื้ออยู่พุทธแล้วเอาขวมมาทางเรือขอบมาแบบอัตแบบปกตินี่บ่ได้ แต่ถ้าเกิดพี่น้องแม่ค้าแม่ขายนี่เอามาขายได้นะครับเขาเรียกว่าจุดผ่อนปรนนะครับ ซึ่งเรามีหนูหำนะครับเนี่ย ขอนำเสนอนะครับ ถ้าเราจะซื้อหนูกรุณาเลือกหนูหำ นี่ครับหำของมัน อ้นต้นอยู่นี่นะครับเหมือนหำลุงปีเตอร์นี่แหละ <laughs> ถ้าหนูหำนี่มันสีแซ่บครับพี่น้องครับหนูหำนี่ ถ้าเป็นหนูหำนี่มันจะมัน นะครับมันเป็นตัวผู้นะฮะ
หนูหำ
สายคนขายหนูหำนี่บ่ <laughs>
สวยนี่
หนัง
เงยหน้าขึ้น
เรื่องหยังเรื่องหยัง
เงยหน้าเพิ่นกำลังถ่ายน่ะ
หนังเรื่องหยัง หนัง หนังเรื่องหยังว่าสันวะเราวะ คนขายหนูหำก็มี หนังเข้มก็มีพี่น้อง ข้าวแล้วก็เอามาขายเลย ข้าวจะเอามาขาย ข้าวหยัง ข้าวห้าง เป็นข้าวหุงนี่บ่หรือนึ่ง เอาไปนึ่งคือข้าวเหนียวนี่วะโอ้มาหนึ่ง หุงเท่าไหร่ฮะ
ถุงละ 100 จ้า
โอ้ ถุงละ 100 ไปเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวฮาง
แซ่บได้หอมได้
เอาไปหุง เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่ง ข้าวฮาง อันนี้ไม้ครับ เอาไป ไม้อ้อยไฟเนาะ บ่แม่นสิเสียดเด้พี่น้องเอ้ย เห็นว่าก็ได้ นั่น
100 ได้
ฮะ หนังเค็ม
มัดละ 20 ไอ้
100
โดย 100
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไว้ซื้อซอยฝั่งลาว มาซื้อซอยฝั่งไทยเอาจังหวะ
เอาซื้อซอยลาว 100 พี่น้อง
ละลาย
เมือมื้อแลงสิไปนอนเบิ่งครับ คือสิหลายเรื่องอยู่ครับว่า นอนเบิ่งหนังพี่น้อง นอนเบิ่งหนัง ครับพี่น้อง ใครอยากได้หนังเค็มไปนอนดูเย็นนี้ มาเร็ว มาเร็ว ใครอยากได้หนัง มีใครอยากได้บ่ครับนี่ แจกครับ แจก
แจก
แจก เอาอยู่บ่ เอาไปเลยครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ปีใหม่นี้นะครับ ไปนอนดูหนังให้มีความสุขนะครับ
โดย
หนังเค็มครับ หนังเค็ม
อยากถ่ายรูป
ฮะ
เราอยากถ่ายรูป
อยากถ่ายรูป
เราเป็น FC เจ้า FC จากเกาหลีค่ะ
มา อาวุชิกนงมาเตโตเต ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
แจกเราได้ไหมอะ
เอาเมือกินเด้อ ของขวัญปีใหม่จากลุงปีเตอร์ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีเด้อ <laughs> หนูอังหนังไปนอนดู แจกฟรี
แจกแล้วเดี๋ยวให้รูปพร้อมบอก
เอาอยู่บ่ มีใครที่เอา
เอา
เอาไปเลย เอาไปเลย
หน่อย
หนูอังหนัง เหลืออีกมัดเดียวเด้อ
เออ ให้ค่อยเด้อ
เอาไปเบิดถุงเลย
บอกว่าสิปันกับยายนี่มันมีแต่
เบิดพอดีพี่น้อง
หมดแล้ว
<laughs> อุ้ย มีความสุขนะครับ
ความสุขเราแจก
ซื้อไหม
มีความสุขซื้อใหม่ดีกว่า ว่าซั่นแล้ววะ เอาไปอ่อยไฟดีบ่แจก ฮะ ดีบ่
มาซื้อในพักนะ มาจากลายนี่มาแจก
มา เอามา 100 ข้อยสิแจกไม้อ่อยไฟ แจกไม้อ่อยไฟพี่น้อง เอาไปจี่หนัง จบไปแล้วบ่ <laughs> โอ้ย ตื่น ข้อยก็ได้เนาะ
มาซื้อในพักนี่ไปแจกนี่มันจะได้หลายถุง
พี่น้อง แจกอย่างเดียวครับ เงินก็บ่หลายดอก ลุงปีเตอร์ก็เงินบ่หลายดอก แต่ให้อยากแจก
แจกบ่
แจก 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 แจกอีกแล้ว ไม้อ่อยไฟ ไม้อ่อยไฟใครอยากได้ เอาไป อ่อยไฟให้มีความสุขกับปีใหม่นี้
มาจ้า ผมเรียกจ้า
เอาไปอ่อยไฟ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
โอ้โห โอ้โห นี่ยังบัดนี่ เบิด
ไม่ใช่ก้อนหมูในพันอะไรเด้อ ผู้เฒ่าก็ได้ นี่มือไว้ในน้ำหลัง
โอ้ พี่น้อง ครบหรือยัง 200 ครบ ห้าถุง
ครบแล้วบ่
ครบแล้ว
สวัสดี
เอาให้หมด
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เออ
ปีใหม่นะคะ
อยู่เย็นเป็นสุข <laughs> เขาเรียกว่าความรักครับ พี่น้องครับ ความฮักนี่สำคัญที่สุดนะครับ ฮักก็คือการแบ่งปันกันได้ครับพี่น้องครับ บ่ต้องหลวง บ่ต้องหลายดอกนะครับ เป็นความฮักที่เฮามอบให้กันได้นะครับ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ฮอยยิ้ม น้ำใจ คำอวยพรนะครับ นั่นคือกำลังใจที่ดีสำหรับลุงปีเตอร์ครับ เดี๋ยวเฮาไปย่างเลาะตลาดกันต่อครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งทางพี้ครับ มีบักพริก จานเท่าใดแม่บักพริกนะ
20 บาทจ้า
เอาเฮ็ดใส่ถุงให้แน่ จักห้าถุงแม่ ซื้อบักพริกมาแล้วจักห้าถุงก่อน
20 บาท
สบายดี
สบายดี
สบายดีบ่น้อ
สบายดีแล้วเนาะ
โอ้ อีสาคนได้
ให้หลายอยู่เด้อนี่เด้อ
คนได้ผัวใหม่เนาะ บ่มาเลยเนาะ
บ่มาเลย
ถุงที่หนึ่ง
คนได้ผัวใหม่ฮอดบ่มาพี่น้องเอ้ย
ญาติบ่ ญาติยังสิมาเด้อ
น้องญาติข่อย
ฮอดปีใหม่มาเพิ่นไปฮันนีมูน
จังหน่อยไปฮันนีมูน แล้วก็จังหน่อยก็มีลูก จังหน่อยก็มายากอีก แล้วก็บ่ได้ขาย คือนั่งอยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
พ่อเนี่ย 80
เฮ็ดจั่งใดมันคือโง่เง่โง่เง่แท้นี่ ฮ่าฮ่า เบิ่งพริก ซื้อบักพริกพี่น้อง ซื้อบักพริกซอยแม่น้องญาติ น้องสาว โอ้ย มันบ่อยู่ได้นี่ได เฮ้ย แม่เฒ่า เฮ็ดจั่งใดมันคือโง่เง่โง่เง่
แปลงเอาสามแดง เอาพริกมาแน่แดง
เดี๋ยวเราซื้อบักพริกเราเอาไปแจกอีกพี่น้อง แจก แจก แจกเป็นของขวัญปีใหม่ สวัสดีครับ สี่ถุง บักพริกพ่อ บักพริก บักพริก เฒ่าครับ อันนี้เฒ่า แมงตับเต่าพ่อ แมงตับเต่า แมงตับเต่าก็มีนี่ครับนี่
ตั๊กแตน
อุ้ย พี่น้อง
แมงตับเต่า
แมงตับเต่าครับ แมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง
อะไรต่อเฟืองอะนะ
พูดนะ เป็นกะละมังเลย แมงตับเต่า
อันนี้จานละ 20 บาท สองจาน 30
อันนี้
หนาวส่ำใดก็บ่ได้อยู่ได้นอนแล้ว ไปกวาดตั๊กแตนมาแล้วก็ลวกขาย ยังบ่ได้ใส่หยัง
บักพริกครับ บักพริกถุงละ 10 บักพริกถุงละ 10 มา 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 บักพริกถุงละ 10 ไผสิซื้อครับนี่ บักพริกถุงละ 10 เด้อ บักพริกถุงละ 10 บ่มีใครอยากกินว่าบักพริกนี่เหรอ โอ้
มาค่ะ มา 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 แฟนรายการซื้อให้
อี แหกหมานครับ 10 บาทพี่น้อง
หมาน แฟนรายการซื้อให้
ซื้อ 20 บาท ขาย 10 บาท มันสิขายบ่ได้ มันฮู้ไป
หาฮู้ไป
นี่
เนี่ย ของแท้ ของแท้
เห็นไหมครับ
มาไกลมาพ้อผู้บ่าวเหรอวะ
เอฟซีซื้อซอยครับพี่น้อง บักพริกครับ บักพริกถุงละ 10 ถุงละ 10 เอาบ่ครับ บักพริกถุงละ 10 ติวติวติว ติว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  ซื้อมา 20 บาท ขาย 10 บาท เป็นหยังสิบ่ได้ขาย บักพริกถุงละ 10 ถุงละ 10
เอาสองถุงค่ะ
นั่น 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 นั่น
เอาสองถุงค่ะ ไอ้
ถุง เบิดเลยเด้นี่ ได้ผู้ละถุง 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 ได้ถุงเดียว ได้ถุงเดียว
พ่อค้าขายพริกจ้า
อ้าว
<laughs> เป็นหยังสิบ่ได้ขาย ให้มันฮู้ไป นี่
ได้กำไรบ่วะนี่
แน่ เห็นไหมครับ เราแจกความสุขนะครับ แบบเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับ แจกความสุขแบบเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง เห็นไหม เราก็ได้บักพริกมาแจกอีก <laughs> แม่เฒ่า แม่เฒ่า ข้อยขายบักพริกเบิดแล้ว ดิ้ง ดิ้ง เออ ขาดทุน 50 บาทพี่น้อง มา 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 เลาะไปต่อครับพี่น้องครับ เบิ่งหลายสิ่งหลายอย่างครับ นี่ โอ้ เป็นหยังขนาด ผักก็มี <coughs> หอมพี่น้อง หัวหอม บักถั่ว ขายถุงเท่าใดบักถั่ว 50 ผู้ใดพี่น้องเอ้ย เออ อุ้ย อุ้ย โทษครับ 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 ของอยู่ของกิน โอ้ คือสิแซ่บขนาด ย่ำอยู่ม่ำมุมม่ำอยู่
อยากปิดเบาหวานจักหน่อย
<laughs> อยากปิดเบาหวานจักหน่อยว่าซั่น เออ
ได้ยัง
เอาละครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดไทยลาว บ้านนาดบ้านกลางครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับเด้อ ทุกเช้าวันอังคารครับ ตลาดนี้สิมีอยู่นี่ ริมโขงกับซันเทิงนะครับ สองหม่องเท่านั้นแหละครับ จั่งมาพบกันใหม่ครับ ปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีแห่งความสุข ปีหน้าแฮ่งสิสุขกว่านี้ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว สุขสำบายดีสุผู้สุคนนะครับเด้อ ให้ร่ำรวยร่ำรวยทั้งสุขภาพและเงินทองครับ ปะโลงโป่งเปง จ๊วด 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 <laughs>